สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ใช่ คือผมเคยไปวัดนะฮะ ไปวัดวัดหนึ่งแถวบ้าน ใช่ เป็นวัดแถวบ้านนะฮะ ใช่ พอไปแล้วไงฮะ ไปแล้วก็ไปวัดวัดนั้นน่ะ คือมันก็มีป่าอยู่ข้างรอบ ใช่ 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 รอบข้าง ใช่ แล้วมันก็เป็นบันไดเดินขึ้นไปหาวัดข้างบน ใช่ ก็เดินไปครับ ตอนเดินไปก็ไม่มีอะไร ไปไหว้พระ เจอหมาลูบหัวมัน ไหว้หลวงพ่อ อะไรทุกอย่างปกติ นั่งสมาธิ ดูเป็นคนดีนะฮะ ใช่ ไหว้พระธาตุนู่นนั่นนี่ ดีนะฮะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเห็นต่อไปเนี่ย เขาอยากได้อะไรจากผมหรือเปล่า กูก็ไม่รู้ หรือเขาอยากจะฉกกูก็ได้นะฮะ ใช่ สิ่งนั้นคืองูฮะ เดินลงมาปุ๊บเจองูรออยู่หน้าบันได แล้วเขาก็เลื้อยลงไปลงบันได ใช่ แล้วผมก็เดินตามงู จนสุดท้ายก็เดินไปถึงรถ แต่งูก็ไม่ได้ตามไปถึงรถนะ ใช่ ดีนะฮะ